สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูการเจริญเติบโตของต้นไม้ในสวนนะครับ ก็มีต้นมะม่วง ต้นมะพร้าว ต้นมะม่วงอันนี้จะปลูกชิดกันมากเลย แต่ก็พยายามตัดแต่งกิ่งให้มันโล่งนะครับ นี่ก็เป็นต้นมะม่วง โดยรอบแล้วฝั่งนี้จะเป็นต้นมะม่วงส่วนใหญ่ นี่ก็มีมะนาวในบ่อสองต้น ก็มีหญ้าขึ้นบ้าง อันนี้ชะอมนะครับ ปลูกใต้ต้นไผ่ไม่สวยเลย รู้สึกว่าจะแพ้ต้นไผ่นะครับ กินอาหารไม่ทันต้นไผ่นะ ต้นไผ่ดูดกินสารอาหารหมด ต้นชะอมเลยไม่สวยครับ เป็นหงิกๆ งอๆ กลมๆ ยังไงไม่รู้ อันนี้ก็เป็นต้นมะพร้าว นี่ก็จะเป็นต้นมะพร้าวกับต้นไผ่นะครับ ปลูกติดๆ กันเลย ไม่ได้เน้นอะไรมากมาย ขอให้เป็นต้นไม้ ปลูกไว้เป็นร่มเงา ตรงนี้ก็มะพร้าว อันนี้มะกรูดนะครับ ปลูกไปห้าต้น เหลืออยู่สองต้น ที่พอดูได้นะครับ กำลังแตกกิ่ง นี่ก็ต้นมะกรูดเหมือนกัน กำลังแตกกิ่งนะครับผม แตกใบใหม่ นี่ก็เป็นต้นมะพร้าว เน้นต้นมะพร้าวส่วนมากครับ ฝั่งด้านหลังก็เป็นต้นมะพร้าว อันนี้จะเป็นต้นหมากนะครับ หมากเตี้ยนะครับ ดูลักษณะใบลำต้น มีลูกแล้วนะครับเนี่ย อันนี้จะมีลูก นี่นะครับ ออกจั่นออกลูกแล้ว อันนี้ก็เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9 นะครับ หนึ่งกอ สองกอ ส่วนกอนี้จะเป็นบงหวานเมืองเลยนะครับ อันนี้จากการเพาะเมล็ดต้นนี้ แต่ต้นนี้จากการซื้อเหง้ามาปลูกนะครับ เบอร์ 9 เบอร์ 9 นี่จะเป็นต้นมะพร้าว มีกล้วย มีมะพร้าวแซมๆ กันไป ด้านนี้ก็มะพร้าว นี่ก็มะม่วง มีน้อยหน่าบ้างครับ แซมด้านข้าง นี่ก็ต้นมะพร้าวนะครับ ต้นนี้จะโต สองต้น ต้นนี้กับ ต้นนี้นะครับ จะโตเร็วกว่าเพื่อนหน่อยครับ แต่ปลูกพร้อมกัน นี่ก็ต้นมะม่วง ก็มะพร้าว ฝั่งนี้ก็จะเป็นมันนะครับ ขึ้นเต็มไปหมดเลย มีต้นไผ่ อันนี้ก็ต้นมะพร้าว อินทผลัมครับผมเพาะเมล็ดไว้รอปลูก อันนี้เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 2นะครับ ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นต้นกล้วย กล้วยก็เริ่ม ออกลูกแล้วครับ มีต้นมันแซม ต้นกล้วย กล้วยหอมเขียวนะครับ ต้นนี้จะเป็น กล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ ซื้อมา1ต้น ยังรอดอยู่นะครับรอขยายพันธุ์ต่อ อันนี้เป็นกล้วยหอมเขียวนะครับ กล้วยหอมเขียว นี่ก็กล้วยหอมเขียว ข้างล่างก็เป็นมะพร้าวปลูกแซมๆกันไป มีตะไคร้กล้วยหอมเขียว มีตะไคร้อันนี้ก็กล้วยหอมเขียวครับ มีลูกละ นี่ รอตัดรอให้แก่ก่อนนะครับ อันนี้เป็นอ้อยสุพรรณบุรี50นะครับ1กอ กอที่2ก็เป็นอ้อยสุพรรณบุรี50เช่นกัน ฝั่งนี้ก็เป็นมะพร้าว ฝั่งนี้แห้งแล้งไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยวรอสักพัก รอให้ต้นไม้โตก่อนเดี๋ยวก็สวยเขียวๆ ฝั่งนี้จะปลูกต้นมะพร้าวจนสุด รั้วฝั่งโน้นนะครับ นู่นตรงต้นเลยต้นว่าไปอีกนะครับต้นมะพร้าว แต่ยังไม่สวยเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับเพิ่งปลูก เมื่อวานวันที่15นี่ต้นกล้วย มะขามเทศต้นกล้วย นี่มะขามเทศนะครับ ต้นกล้วยนะครับเพิ่งปลูกใหม่นะครับฝั่งนี้ ประมาณ 5-6 ต้น แถวนี้ แล้วก็แถวด้านบนอีก บนขอบสระ ก็จะเป็นต้นกล้วย 6 ต้นนะครับปลูก เรียงกันไว้ มีทั้งกล้วยหอมเขียวแล้วก็ อันนี้จะเป็นปากช่อง50นะครับฝั่งนี้4ต้นเป็นปากช่อง50 เพิ่งปลูกนะครับ ด้านข้างก็ปลูกหญ้า เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ อันนี้ปลูกไว้ให้วัว สุดฝั่งนู้น อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลา อันนี้ก็จะเป็นปลารวมนะครับ ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาหมอ ผสมกันไปนะครับ บ่อนี้ ยังไม่ได้ให้อาหาร แบบนี้ก็เป็นบ่อปลาเช่นกัน อันนี้จะเป็นบ่อปลาดุกนะครับ แล้วก็เพิ่งเอาปลานิล ปลาตะเพียน ปลาหมอมาลงเมื่อวาน เพราะว่ามีปลาดุกอย่างเดียวก็ดูจะน้อยไปก็เลยต้องเอามาลงเพิ่มเติม ก็เลี้ยงไว้นะครับ เพื่อเป็นอาหารไว้บริโภคในครัวเรือน เวลาไม่อยากเข้าตลาดก็เอาแหมาหว่านเอาเลยนะครับ แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละครับผมก็พอกินแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นกล้วย นี่ก็เป็นปากช่อง 50 นะครับ อันนี้ก็ออกลูกละ มีลูก ปากช่อง 50 ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สู้หอมเขียวไม่ได้จะสวย แถวนี้ก็จะเป็นการปลูกกล้วย มีมัน 5 นาทีเสริมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกล้วยหอมเขียวนะครับ ประมาณ 5-6 ต้น แล้วก็มีมัน 5 นาทีด้วย ผสมปนเปกันไป อันนี้ก็จะเป็นบวบนะครับ ขึ้นเอง บวบตามธรรมชาติ ก็พอได้เก็บยอดไปลวกจิ้มน้ำพริก นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ แดดร่มลมตก นี่นะครับเป็นทุ่งนารอบๆเป็นบ่อปลา ตรงนู้นก็เป็นทุ่งนานะครับ ส่วนมากจะเป็นทุ่งนาซะส่วนมากนะครับ แต่ก็อีกไม่นานก็อาจจะมีการปลูกต้นไม้ควบคู่กันไปกับการทำนานะครับ นี่ก็บริเวณทุ่งนาฝั่งตรงข้าม นี่ก็เป็นสวนของผมเองนะครับ ก็บันทึกภาพไว้เพื่อเก็บไว้ดูการเจริญเติบโตของต้นไม้ในแต่ละเดือนแต่ละปีนะครับ เวลากลับมาบ้านก็จะได้เอาภาพเก่าๆมาเปรียบเทียบว่ามีการเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ